ที่โรงแรมออร่าหาดใหญ่นะครับ เช้าวันพฤหัสบดีที่ สี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ทางพี่นงนะครับ เจ้าของโรงแรมออร่าหาดใหญ่ นะครับ ได้จัดให้มีพิธีทำบุญ ทาง สายจีนนะครับ ได้ชวนพี่บิณฑ์บรรลือฤทธิ์ ทีมมูลนิธิร่วมกตัญญูนะครับเนี่ยนำ สิ่งของที่จะไปมอบให้ ประชาชนนะ เข้าทำพิธีก่อนด้วย นะครับทำพิธี
ชื่อแต่ฟังเสียงเกี่ยวเสียงเนยือเยาเมงวังเสียงเจ้าเชียงเยายิ้มไก่หน่วยแมงฟูไก่จงซ้ำไก่ยินวันเนสือแจ้งทงไทยสันเย็นโลทุตีตังสันเฮาทงทุตีเศร้าเล่งในวายสัน แมงอาสือปานวันสังสือเจียงตัวแรงวังสากงแตกเสือยังเสียงจงเสียงสิง ไทยตรงฮับกาเฮาฉันจิแลมตังมียังใจเสียงเจ้าเชงสันมียังซ้ำเสียงเจ้าเชงเจ้าเชงตึงใจ เที่ยวเจงไทยนางบวงเชี่ยนำนึ่งกับเล่งทักษิณานุปาทานอุทิศ แด่ดวงวิญญาณผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์อุทกภัยน้ำท่วมในอำเภอหาดใหญ่ จังหวัดสงขลาคักอุยอีจุนเหล่งชิมเล่งยังหงเก่งจินเจ้า เด็กหญิงจินเจ้าเชียงไรเจ้าเชงเชียงอีไรหลิมชอเชงเดงอนชอใจเชงเดงอนชอซัมเชงเดงอนชอทอเยตอเยตอตีเยตอมีเลโตปะพีอมีเลตอสตัมปะพี ทอพียาลันตอเยมีเยแค่แค่นอจือตอเยลิโสปอนะโมมีตอปะเยตอทอเยตอเยตอตีเยทอมีเลโตปะพี ตัมปะพีเต งวยยังฟูฟามลงเทียนสามกังยองจงเหล่งจอพวกเก้าเพ่งเสียงจางยินยาวไว้บวงแรงทองยาเย็นมาเมียลัวเสียงหา เสือคุยอีหัว ฟานาปัวเสียงสุ
นะครับ เพื่อเป็นการอุทิศให้กับผู้เสียชีวิต
กงยาโทเปียเต
จากเหตุการณ์น้ำท่วมหาดใหญ่ หกแปด นะครับ เป็นความตั้งใจของ เจ้าของโรงแรมออร่านะครับ เป็นตัวแทน ทีมพี่บินพี่เอกพันธ์นะครับมูลที่ร่วมกตัญญูแล้วก็ประชาชนตัวแทนชาวหาดใหญ่นะครับ ขอ นะครับ ร่วมอาลัยแล้วก็ส่งกำลังใจให้กับผู้ประสบภัย ทุกท่านด้วยนะครับ ให้หาดใหญ่กลับมา สวยงามแข็งแรงเร็ววันนะครับ